ถ้าหากเพื่อนๆนะครับอยากขายชาแบบนี้บน Amazon แต่ติดปัญหาก็คือ ลงสินค้า ไม่ผ่านนะครับ เพราะ Amazon แจ้งเตือนแบบนี้มาครับ บอกให้เรานะครับขอแอปพูฟเอกสารหรือไม่ก็ขออนุมัติการขายสินค้า ที่เกี่ยวกับ ของกินนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยนะครับ การขอแอปพูฟเนี่ยเพื่อนๆจะต้องขอเอกสารจากร้านค้าหรือโรงงานที่เราไปสั่งสินค้ามานั่นเองนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเอกสารที่เราต้องเตรียมจากโรงงานหรือว่าเราต้องขอจากร้านค้าที่เราไปซื้อมาเนี่ย เป็นอะไรบ้างนะครับ ก็คือเหมือนกับเราซื้อของแล้วขอใบกำกับภาษีนะครับ รายละเอียดที่จะต้องมีในใบกำกับภาษีนะครับ อย่างแรกต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอื่นนี่ผมไม่แน่ใจนะครับว่า ใช้ได้หรือเปล่า ประสบการณ์ของผมคือเราจะใช้ภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ในใบกำกับภาษีที่เราต้องขอนะครับ ก็จะมีรายละเอียด แบบนี้เลยนะครับ อันแรกก็คือเราจะต้องให้ทางร้านนะครับ หรือโรงงานนะครับ ลงวันที่ที่ทำการสั่งซื้อนะครับ ไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ สองนะครับ ให้ทางร้านนะครับ ระบุชื่อและที่อยู่นะครับ ให้ตรงกับ ชื่อบัญชีของ Amazon เรานั่นเองนะครับ ก็คือง่ายๆ ที่อยู่นะครับ ที่ออกเอกสารจะต้องตรงกับที่อยู่ที่เราสมัครบน Amazon นะครับ แล้วก็สามนะครับ จะต้องระบุชื่อและที่อยู่ของโรงงานที่เราขอ ในใบกำกับภาษีด้วยนะครับ แล้วก็สี่นะครับ เราจะต้องสั่งซื้ออย่างน้อย สิบ หน่วย สิบ ชิ้นสินค้านั่นเอง สมมุตินะครับว่าเพื่อนๆเนี่ย สิบ หน่วยก็คือ สั่งซื้อชาตามือนะครับ สิบสอง หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับถ่ายรูปทั้งตัวสินค้าแล้วก็ใบกำกับภาษีเนี่ยเพื่ออัปโหลดนะครับ แล้วก็ส่งไปทาง Amazon นะครับ แล้วก็รอการอนุมัติจากทางทีมงานของ Amazon Support นะครับ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณสักหนึ่งสัปดาห์นะครับ เท่าที่เราเคยทำกันมานะครับ หลังจากที่ Amazon อนุมัติแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะทำการขายสินค้าชา รายการนี้ ได้เลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับสนใจอยาก ที่จะขายสินค้าไทยไปต่างประเทศผ่านเว็บไซต์ Amazon นะครับ ก็สามารถปรึกษาผมได้นะครับ ผมมีคอร์สเรียนนะครับที่ ดูแลเพื่อนๆ เรียกว่าสอนตั้งแต่ต้นจนขายสินค้าได้เลย แล้วก็แถม เครื่องมือในการช่วยเหลือ วิเคราะห์สินค้าขายดี ก็คือโปรแกรม Jungle Scout ให้ด้วยนั่นเองนะครับ ท่านไหนสนใจแล้วก็รีบทักมานะครับ เพราะว่า คอร์สเรียนตัวต่อตัวผ่านซูมมีจำนวนจำกัดนะครับ สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่ช่องของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ